รู้สึกว่าตอนนี้อายุก็ถึงจนเป็นแม่แล้วค่ะ เพราะว่าอายุ 33 ปีแล้ว เพื่อนข้างๆก็มีลูกหมดแล้ว ก็รู้สึกว่าอยากได้ลูกเหมือนกันค่ะ หมอบอกว่าอัลตราซาวด์ไข่ก็โอเคอยู่ครับ ฮอร์โมนก็ดีอยู่ ก็ฉีดยาเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้จะเข้าไปเก็บไข่แล้ว มันรู้สึกว่าตื่นเต้นอยู่นิดหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่ที่แล็บแล้ว ก็เตรียมตัวเรียบร้อย เดี๋ยวรอหมอมาเก็บไข่แล้ว แล้วตอนตื่นมา ก็เรารู้สึกปวดท้องนิดนึง แต่ว่าพยาบาลที่ข้างในเนี้ยก็บริการดีมาก แล้วก็ดูแลดีมากค่ะ แล้วก็ได้ยินว่าได้ไข่ 19 ใบก็ดีใจด้วยค่ะ หลังจากวันนั้นใส่ตัวอ่อนไปแล้ว เราก็กลับไปบ้านพักผ่อนได้ 3 ถึง 7 วัน จริงๆมันพักที่ห้องแค่ 3 วัน แล้วก็หลังจาก 3 วันเราก็เดินทางเรื่อยๆไปข้างนอกได้แล้วค่ะ แล้วก็พักผ่อนดีๆ กินดีๆ กินวิตามินเยอะๆ แล้วก็ตามหมอสั่งยาให้กินทุกวัน แล้วก็กินทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็จนถึง 7 วันเรามาคลินิก วันนี้ก็ตรวจเลือดไปแล้ว ก็ดีแล้วค่ะ ดีใจค่ะ ใส่ตัวอ่อนครั้งแรกก็ติดเลยค่ะ พอใจมากค่ะ ทุกคนก็ดีมาก แล้วก็บริการดี แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือว่าอันเนี้ยเทคโนโลยีดีจริงๆค่ะ แล้วก็ทุกอย่างเกิดขึ้นก็ตามหมอวางแผนค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ จริงๆฉีดยาก็โอเคอยู่ ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ แล้วก็ตอนที่ถ้าเราตัดสินใจว่าจะทำกิฟต์แล้ว เราต้องตามหมอบอกว่าทุกวันทำอะไรบ้าง ก็ต้องตามหมอค่ะ ก็สำคัญที่สุดก็คือพักผ่อนดีๆ แล้วก็กินอาหารเยอะๆ กินวิตามินเยอะให้เราร่างกายของเราแข็งแรงด้วยค่ะ แล้วก็ได้ไข่ดี แล้วก็ได้ตัวอ่อนดีค่ะ